สวัสดีค่ะ มามื้อนี้แม่ติ๋วจะพาเฮ็ดกับข้าวอีสานนี่เด้อไอ้พริกแกงยายติ๋วจะพากันปั่นไว้จั่งซี้เด้อค่ะเด้อ ปั่นแล้วก็ใส่ถุงไว้จ้ะใส่ตู้เย็นไว้นะคะ นี่ค่ะ นี่เห็นบ่อืม นี่ล่ะยายติ๋วก็จะปั่นจั่งซี้ ใส่ถุงแล้วก็ใส่ตู้เย็นเก็บไว้จ้ะมันเก็บได้ง่าย จ้ะเราบ่ได้ใส่ถ้วยใส่กระปุกไว้เอาใส่จั่งซี้ไว้เลยค่ะ อืม ตู้เย็นก็อยู่ทางหลังยายติ๋วนี่เด้อค่ะเด้อ อ่า นี่ ยายติ๋วจะ เฮ็ดคั่วอ่อมนะคะคั่วอ่อมไก่ไก่ย่างค่ะ ไก่นี่ไก่ตัวหนึ่งเด้อค่ะเด้อจ้ะนี่เอามาจ้ะเทลงเลย แล้วเราก็เปิดแก๊สเลยจ้ะ บ่ได้ใส่น้ำมันพืชบ่ได้ใส่หยังเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ นี่ ไก่ ไก่ย่างหนึ่งตัวไก่ย่างวิเชียรนะคะ
ที่หัว แผลลูกเปลี่ยน
ผักยายติ๋วมีใส่อันนี้ก็น้ำปลาร้ายายติ๋วจะใส่ลงไปเลยเด้อค่ะเด้อน้ำปลาร้าจ้ะน้ำปลาร้านัวๆจ้ะ นี่ละน้ำปลาร้านัวๆนี่ผักยายติ๋วก็จะมี ดอกคะน้าผักชีลาวผักอีตูต้นหอมจ้ะ นะคะ จ้ะ นี่ ยายติ๋วก็จะคั่ว อ่อมคั่วไก่นะคะไก่ย่างค่ะ บ้านยายติ๋วจะมักเป็นไก่ย่างจะซื้อไก่วิเชียรมาเป็นโตเลยค่ะ มา จะมาเฮ็ด บ่ให้มันมีน้ำหลายเด้อค่ะเด้อ อ่อมขัวนี่หมายถึงว่าบ่ต้องน้ำหลายค่ะ จ้ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ขาดบ่ได้ค่ะลูกโดดเด้อค่ะเด้อลูกโดดใบมะกรูดจ้ะ ยายติ๋วก็จะใส่ลงไปเลยจ้า คั่วให้มันหอมไปเลย อืม จ้ะ เห็นบ่ จ้ะ คั่วไปเรื่อยๆ
อย่ามาเกลียดไอ้ป้าแม่เจ้าของแค่รู้อย่ามาเกลียดไอ้ป้าดิเป็นไง อ่ะคุณก็เปลี่ยนสิ
มักหมอไปน้ำยายได้ยายเตรียมน้ำไปน้อยนึงไปหยอดค่ะ เตรียมน้ำไว้ใส่นะคะ นี่ มันก็ขึ้นก็หอมใส่ดังท่านผู้ชมเรา เนาะกิน กินน้ำปลาร้ากับกินพริกแกงเข้ากันโอ้ หอมตุยตุยจ้ะหอมตุยตุย จ้ะคั่วให้มัน นั่นนิดนึงค่ะ นี่นะคะ จ้ะ คั่วอ่อมไก่ย่างค่ะ ไก่นี่มันจะสุกแล้วเราก็จะกินได้ละค่ะ จ้ะเพียงแต่เราคั่วให้มันหอมเครื่องแกงซื่อๆเด้อค่ะเด้อ จ้ะ เห็นบ่คือจั่งแกงเผ็ดเป็ดย่างนี่บ้านยายติ๋วก็จะมักจั่งซั้นจ้ะ อันนี้ตั้งชื่อมาเฮ็ดเด้อค่ะเด้อลูกสาวมากินค่ะ ตั้งชื่อไก่ย่างมา เฮ็ดกินค่ะ ไก่ย่างวิเชียร ตัวละร้อยสามสิบค่ะ ดอกกระหล่ำลงไปเลย ดอกกระหล่ำดอกเดียวนะคะ หกสิบบาทค่ะ ดอกกระหล่ำดอกนี้เด้อค่ะเด้อ หกสิบบาท นี่คืออยู่ในหม้อนี่ก็ร้อยเก้าสิบละค่ะ อืม ค่ากับข้าวดอกกระหล่ำโลละร้อยค่ะ หกขีดค่ะ นี่นะคะ แต่มันก็ดอกใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ ยายติ๋วล้างเตรียมไว้เบิดแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่ เห็นบ่ นี่ ยายติ๋วก็จะคนบ้านยายติ๋วก็เฮ็ดให้กินง่ายๆตามสไตล์เจ้าของค่ะ เฮ็ดไผเฮ็ดมันแซ่บไผแซ่บมันเนาะค่ะเนาะ อืม นี่เห็นบ่ อืม ยายติ๋วก็จะเอาน้ำ เหยาะใส่น้อยหนึ่งค่ะ เออนี่ บ่ได้ใส่หลายค่ะ น้ำบ่ได้ใส่หลาย ปิดได้บ่น้อฝาหม้อนี่ จ้ะ ยายติ๋วก็จะปิดฝาไว้ก่อนโอ้ได้พอดีค่ะ ปิดไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะแล้วค่อยมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ อืม มาเบิ่งว่าท่านผักสุกแล้วยายติ๋วค่อยสิปรุงเครื่องจ้ามาเมืองเด้อบัดนี้เด้อ
แดดส่องเหมือน
เดือดแล้ว เห็นบ่ มันก็จะน้ำอุจุ หน่อยนึงจ้ะ ไก่เฮามันสุกแล้วล่ะทาแต่ผักสุกแล้วก็ เรียบร้อยโลดแล้วก็จะมาปรุงเครื่องกันเนาะค่ะเนาะแล้วค่อยซิมเนาะ ว่าเป็นจั่งใดค่ะ อืม นี่ยายก็จะ เอาใส่นี่ก็คือ รสดีนะคะ อืม แล้วก็ผงนัวจ้ะ ใส่ไปจักหน่อยเนาะ บ่ใส่มันก็บ่แซ่บ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า ยายติ๋วก็สิใส่พอส่ำนี้ล่ะค่ะเห็นบ่ เออแค่ปลายช้อนจ้ะ ใส่ไปเลย จ้ะ คนไป มันบ่ไก่เฮานี่มันสุกมาแต่แต่เขาย่างแล้วเนาะไก่ย่างวิเชียรนะคะที่ยายติ๋วเอามาทำค่ะ นี่ค่ะ อืม เดี๋ยวยายก็จะมีของดีใส่ด้วยค่ะ นี่นะคะ ยายบ่ได้ตำแช่ข้าวเบื่อใส่ยายใส่ข้าวคั่วเด้อค่ะเด้อ นี่ยายก็จะใส่หมดเลย จ้ะ ถุงสิบบาทยายจะใส่สองถุงอันนี้เหลือใส่ออมมื้อนั่นล่ะค่ะ ยายติ๋วก็หัดใส่ถุงไว้ จ้ะ ใส่ อืม คน น้ำบ่หลายเด้อค่ะเด้อเฮ็ด เฮ็ดคุยข้าวเหนียวจ้ะจะคุยกินกับข้าวเหนียวยายก็คิดอยากเนาะ โอ้ย อืม อันใดมันคือจะพอดีปานนี้ฮะนี่ พอดีเลยค่ะ ไม่ได้ใส่อะไรเลยอีกเลย จ้ะ อ่ะ ปรุงพอดีแล้วถ้าแต่ว่าแซ่บบ่แซ่บอืมเออถ้าแต่ว่าเดือดบ่เดือดให้ผักยุบลงอีกนิดนึงก่อนเนาะค่ะเนาะ ยายติ๋วก็จะเอาผักซี่ผักอีตูต้นหอมลงค่ะ จ้ะ นี่ผักก็สุกแล้วเนาะค่ะเนาะ ยายติ๋วก็จะ เห็นบ่ ดอกกะหล่ำกำลังพอดีสุกเลยพี่น้อง หอมบ่คะหอมขึ้นใส่กล้องบ่เนาะ เป็นตาแซ่บ ซีมละซีมอีก จ้ะยายติ๋วก็จะเอาผักซี่ลงก่อนเด้อค่ะเด้อ อืม ผักชีลงก่อนจ้า ยายล้างหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเด้อ ตามด้วย ไอหัวหอหัวต้นหอมเด้อค่ะเด้อ นี่ยายติ๋วก็จะเอาลงก่อนพร้อมผักชีใบมันจะเอาลงพร้อมอีตูค่ะ เออพร้อมคุณตู อืม พร้อมคุณตูค่ะ น่ากินบ่คะ จ้ะ ยายบ่ได้เฮ็ดน้ำหลายจ้ะ อ่อมแบบขัวค่ะ แล้วก็เอาไก่ไก่ย่างเด้อค่ะเด้อ อืม ตั้งให้ลูกไปซื้อไก่ย่างวิเชียรจ้ะ มา จ้ะ นี่นะคะ จ้ะ แล้วยายก็จะปิดนิดนึงแล้วเอาผักอีตูลงแล้วก็ เสร็จเลยจ้ะคือเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมที่จะกินได้แล้วแต่ว่าให้ผักชีมันสุกหน่อยนึงค่ะ อืม นี่เนาะค่ะเนาะ อ่อมคั่วไก่ย่างค่ะ ใส่ดอกกระหล่ำนะคะ ขอบคุณนะคะเด้อที่เขามารับชมจ้าบ่สงวนลิขสิทธิ์นะคะทำกินได้แซ่บไผแซ่บมันค่ะพี่น้องบ๊ายบายนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาค่ะ